หวายปลูกบ่เนี่ย อ๋อ โอ้หวายงามขนาด โอ้มะพร้าวก็มีเนี่ย
ได้ซื้อมะพร้าวเด้อ
หน่วยเท่าเลย
หน่วย25ก็ได้
หน่วย25 กล้วยก็มีเนาะ หำก็มีขาย สบายดีพี่น้องหมดสู่คู่สู่คนเนาะตอนนี้บ่าวสอนอยู่ที่เมืองยมราชแขวงคำม่วนเนาะ คลิปนี้สิพาพี่น้องเฮามาเลาะมาเที่ยวตลาดนัด เมืองยมราช เพิ่นเปิดทุกๆตอนแลงวันอังคารแล้วก็วัน พฤหัส มื้อนี้เป็นวันพฤหัส บ่ได้มาเลาะดนแล้วพี่น้องเอ้ย มาเบิ่งนำกันเนาะว่าสิมีหยังขายแหน่ โซนนี้เป็นโซนอาหารธรรมชาติเนาะ หวีเท่าไรมะกล้วยนี่
หวีหนึ่ง13,000 สองหวี25
หวี13หวี10ได้บ่
ไปซื้อเลยเด้10ก็ได้
บ่โอ้เจ้าซื้อ10,000มาขาย13ได้3,000กีบเนาะ
สองหวี25
มาอุดหนุนหวีหนึ่ง
สองหวีเนาะ
หวีเอาหวีเดียว โอ้ย มะม่วงกระสอบ่
ม่วงไข่
โอ้ม่วงไข่ ซ้ำกับไข่เนาะอ๋อสมมะม่วงไข่เลยเด้อเนี่ย
ของลาวมันเป็นอันนั้นได้
สุกคาต้นเนาะ เพิ่นมากล้วยหยังก็
อันนี้เหรอกล้วยเล็บมือนาง
เล็บมือนางโอ้ชื่อม่วนเนาะ กล้วยเล็บมือนาง หวายปลูกบ่เนี่ย
หวายปลูก
อ๋อ โอ้หวายงามขนาด พี่น้องเขากำลังหลั่งไหลกันมาเนาะจับจ่ายซื้อขาย บักเล่นบักนาวบักเพชร ของก็มี <laughs> คือห้างแต่ว่าของ ของห้างเนาะหน่อไม้ ขายมะกล้วยล้วนๆเนาะ หวีเท่าไหร่
15
หวี15,000หำก็มีขาย
เอาตัวหาใหม่ๆ
ไม้แปลก
เอาแบกเอาเอ้ย
มัดเท่าใด
มัด10,000
มัด10,000โอ้คือสิไหม้คักเนาะ นี่ เบิ่งน้ำมันมันหลายแท้ เอามันหนึ่ง เอาวางนี่ก่อนจักหน่อยเรามาเอาเด้อ มะม่วงมันบ่
มะม่วงแข็งนาง
อ๋อมันส้มบ่ คือมะม่วงมันนะ <laughs> โดย โซนอาหารธรรมชาติล้วนๆเนาะ หวาย มันมีผักกาดซ้อมเนาะ
เปลี่ยนหน่อย
มีบ่มีนึกว่าแล้ว บ่ฮอดนะจ๊ะ
โอ้หมักถั่วหมักถั่ว เห็นแล้วนี่
ธรรมศาสตร์
มัดเท่าได้เอื้อย
มาทะเลมาทัว
เอ้า
มา5,000
ของเพื่อน เอ้าเดี๋ยวของเพื่อนว่าไงเนาะ
แม่
คือมันอยู่หานลาวซะ
สามสี่เจ้าอยู่นำ
เอออยู่ลำเดียว
ประเทศ
เดี๋ยวข้อยเอาเด้อมัดหนึ่ง
โดยเอา เปลี่ยนเลย
ใส่ถุงให้นะ ข้อยละว่าของลาวนะ
เอาอันนั้นก็ได้ไอ้เอา
ฮะ
3,000ก็ได้
มะกล้วยก็มีเนาะ กล้วยบ่มบ่
กล้วย กล้วยบ่งามซื้อต่อเขา
อ๋อซื้อต่อมาขาย
แม่น
คนบ่อยากหลายนะมื้อนี้เนาะ
แม่ละเขาส่วนหลายเขาเมื่อมันมีงานเด้
อ๋อ
เขาไปงานดองงานหยัง
งานดองงานหยังก็หลาย
ปกติ
ขายเบิด ข้อยก็เสียเวลาเสียน้ำมันรถแล้ว5-6ลักเราออกมาก็ได้
อันหยังเนาะดำนี่น้ำผักบ่ น้ำผักกาด มันเป็นอะไร
คูณดอกเหลืองๆ
โอ้
เอาใบมันมาเห็ดน้ำพัก
โดยได้เนาะ นี่เนาะสารนะหลายขนาด
ไปลิ้นแล้ว ไม่ไหว
โอ้หวายเนาะ
แม่แหละ
งามขนาด อ๋อผักเกษตรงามจ้ะ งามอีหลี
เดี๋ยวบัด
2 มัด 5,000 กีบ
เดี๋ยว
ลืมยัดกับว่า นักชาไป
หมดหัน10,000นะสองหมดห้า
โอ้มะพร้าวก็มีเนี่ย
เด้อซื้อมะพร้าวเด้อ
หน่วยเท่าเลย
ลูกสาวห้าก็ได้
หน่วย25โอ้ สมราคาอยู่เนาะหน่วยบักใหญ่น่ะ
ขาย30แน่เนาะขาย25บ่ขาย
หน่วย25,000มะพร้าวหยังมะพร้าวไฟบ่
ตัวนี้มะพร้าวไผ่เนี่ย
ตื้ม50
โอ้หน่วยใหญ่เลย
นี่ได้เขาผ่าอย่างเดียวเลย มะพร้าวไผ่
ในอยู่ห่าง คนลาย มาสี่หน่วย เจาะเลยตัวนี้ เจาะเลยแล้วจะกิน
เอาเหยียดมาฮอดโซนทางนี้พี่น้องเอ้ยจนฮอดทางใหญ่พุ่นละ เป็นตลาดนัดที่ใหญ่พอสมควรนะ
ค่อยกินแล้วค่อยบ่ได้จมมาได้กิน ได้
โอ้น้ำผึ้งของแท้บ่แม่
ของแท้นะ
โอ้จักแสนนะ
200,000
200,000โอ้ของแท้อีหลีซะ น้ำหยังดำๆนี่
น้ำมันพักพูนน่ะคุณชม
รสชาติมันเป็นอะไร
ฮะ
รสชาติมันเป็นอะไร
เขาตำมะม่วงอันม่วงแก้วผักๆเขาตำแล้วน้ำนี่ยวกลงมาสู้
รสชาติคือน้ำผักกาดบ่
ก็น้ำมันนะ
น้ำผักคูนบ่
เออน้ำผักคูน
เท่าไหร่เนี่ย
5,000 กีบ
ไปลองเอามาชิมเบิ่งก่อนเถอะ เห็นเขาขายลายนะ
<laughs> ลองเบิ่ง
ลองเบิ่งดู
ตามมานะมาอัน ม่วงแก้วได้เขาผักแล้วตำชั่ว ตำแรกแล้วแหละแล้วยวกลงสู้
กินกับมัง
สองคนน่ะมดฝั่งนึง
กินกับมังม่วงเนาะ
เออ
เออ
เอามา
เอาปรุงเติมก็ได้บ่เอาแป้งนัวหยังใส่เติมก็ได้เนาะ
ปรุงเธอแล้วเป็นเงาเพชรเอา
โอ้น้ำผักคูน มันก็เห็นอยู่นี่แหละ
เอาไปลองเบิ่ง
โดยลองเบิ่งลองเบิ่ง โอ้โหอยู่พุ่นเขาก็ขาย ลองมันก่อน การขายของกินซุปเนาะโอ้เยอะนี่ทรงเป็นตาแซ่บแท้ หอมขี้เหล็กนี่ใส่นางอยู่บ่
โดยใส่หนังไข่มดแดง
ทงเท่าใด ทง10,000แม่ค้าเฮ็ดเองบ่
โดย
มาชิมเบิ่ง บ่ได้บูดดิ มาชิมเบิ่ง หอมขี้เหล็กเมืองยมราช 10,000 กีบ มีหลายแนวเนาะหมกปลาบ่เนี่ย
หมกหน่อไม้
โอ้หมกหน่อไม้ที่ว่าหมกปลา
ใจเด้อ
โดยสบายดีทำน้อย
สบายดี
ลูกชายกกบ่เนี่ย
สบาย
โอ้ใหญ่ไวแท้
สบายดีไหมลูก
เรียนห้องใดละ
คนหนึ่ง นักเรียน เราเป็นอาจารย์สอน
อ้วนเนาะดีเนาะ ร้านขายเครื่องน้องใหญ่ขายอาหารทะเลเนาะปลาหมึก
ทะเลกุ้งมืดละยังจะปลาหมึก
เท่าไรเนี่ย35
กระต่อยไข่
กับแพงของมาจากเวียดนามบ่โอ้
แข้งก็ยัง
มาจากเวียดนาม
ตามให้
หอยคางก็มี
30ก็ได้ปะ
โซนที่จะขายของกินสุกเนาะซาลาปอกซาลาเปาจามเอ็นก็มีเนาะมักไม้ทุเรียนก็มีมะม่วงโอ้ของแซ่บอยู่พี่พวกก็มีพอได้ขายอยู่บ่มะม่วงยัง
ม่วงจากม่วงแก้ว
มาจากเวียดนามบ่
อันนี้มาแต่
ไทยแลนด์
บ่แม่นมาทางจำปาสัก
โอ้มะม่วงลาว
ชายแดนเขมรสั่งเด้
โอ้มาไกลฮะ
ไก่
เมื่อกันเด้อ
โดย
มัน
กิน
มายุกมายิก
บ่
สุกแล้วบ่มะม่วงยังเนาะ
เบใจเบอร์เด้อแม็กดาแม็กตัดเด้
เห็ดบดเนาะโอ้งามงามโอ้ผักกูดมาเท่าไร
5,000
5,000อ่ะผักกูดยมราชไปคั่วก็ได้เนาะมันออกตามแคมน้ำหรอวะอ่ะ ປານ້ຳເທີນບໍ່ອ້າຍ? ໂອ້ ປານ້ຳເທີນກໍແຊບຄືກັນເດ້.
ขายเดี๋ยวบัวพังขายเลย ซื้อแล้วบ่มา ห้องน้ำลูกเอ้ยซื้อซอยเก่า
ເອົາແລ້ວ ຂອບໃຈແມ່ ມາເອົາແນ່ ເກືອບລືມ ເອົາວາງກ່ອນກໍໄດ້ແມ່ ເອົາວາງກ່ອນກໍໄດ້ອ່ະ. ເວີຍ ຂໍປ່ຽນນຳລາວຂາຍຫຳເລີຍ. ບໍ່ມີ
เราก็มีล่ะพุ่น
ຫັ້ນ ລາວແຮງຫຼາຍ.
หลาย
ເຮົາທີ່ບໍ່ມີລະ.
แม่น
ເຮົາມີແຕ່ໃບດຽວນີ້.
เด้อซื้อเฮ็ดเด้อ
ຜັກຫວານປາ ຂອງເຮົາເດີ ໝາກໄຟ 10,000 ເຂົາຈັບກິນຊິໝົດແລ້ວ.
ໂອ້ ຈະ50 ບາດເລີຍຄ່ະ.
ອ່ະ ໝາກໄຟຍົມມະລາດ ທຸບເອງບໍ່?
ບໍ່ແລ້ວ ຢູ່ປ່າ.
ໂອ້ ໄປເອົາຢູ່ປ່າພຸ້ນ.
ເອີ.
ໂອ້ ຄິດວ່າຢູ່ຕາມໄຮ່ຕາມນາຫັ້ນເນາະ.
ນີ້ມີແຕ່ຢູ່ປ່າ.
ຜັກຫວານປ່າກໍໄປເອົາຢູ່ປ່າບໍ່?
ໄປຢູ່ປ່າໝົດ.
ຂອງຫຍັງຮະ?
ຂຽດມາຂາຍໝົດແລ້ວ.
ໂອ້ ໂດຍ ໂດຍ. ນີ້ກໍເປັນຄລິບພາບບັນຍາກາດຕະຫຼາດນັດເມືອງຍົມມະລາດເນາະພີ່ນ້ອງ. ເປັນຕະຫຼາດນັດທີ່ໃຫຍ່ຂະໜາດໃດ ຂອງຢູ່ຂອງກິນຫຼາຍ ໂດຍສະເພາະອາຫານທຳມະຊາດ ໝາກໝອກໝາກໄມ້ກໍມີນີ້ ໝາກກ້ຽງ ໝາກແຫກແຕກກະໂປະກໍມີ. ຂອບໃຈ ຂອບໃຈ ຫົວໜ້າກ່ອນ ເຕັມມືແລ້ວມື້ນີ້. ນີ້ກໍເປັນຄລິບພາບບັນຍາກາດຕະຫຼາດນັດເມືອງຍົມມະລາດເນາະພີ່ນ້ອງ. ອາຫານການກິນຫຼາຍເນາະ ມາເລາະມາທ່ຽວໄດ້. ເພິ່ນເປີດທຸກໆຕອນແລງວັນຈັນກັບວັນພະຫັດເນາະ ອາທິດໜຶ່ງສອງເທື່ອ ຢູ່ທາງເມືອງໃໝ່ຍົມມະລາດເດີພີ່ນ້ອງ. ສຳລັບຄລິບນີ້ມາຮອດນີ້ ຂໍອະນຸຍາດປິດຄລິບນີ້ໄວ້ສ່ຳນີ້ກ່ອນເນາະພີ່ນ້ອງ. ຄລິບໜ້າພົບກັນໃໝ່. ຂໍຂອບໃຈທຸກທ່ານທີ່ເຂົ້າມາຕິດຕາມຮັບຊົມເດີ. ສຳລັບຄລິບນີ້ສະບາຍດີ.